สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For นะครับ ช่องที่สุ่มสกิน ROV เร็วที่สุดในประเทศไทยครับผมแป๊ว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 โอ้โห วันนี้ต้องทำเอฟเฟกต์เองนะครับ เพราะว่าอยู่ที่ออฟฟิศจ้า นี่เราก็แอบมาอัดที่บันไดหนีไฟนะ 5 นาที เดี๋ยวรีบรีบทำรีบรีบอัพนะครับ โอเค ความเร็วยังได้เหมือนเดิมนะ แต่คุณภาพคุณภาพเนี่ยผมไม่แน่ใจครับ เปิดเกมที่เรารักมาพบกับล่าส่วนลดสกินใหม่ Elsu Vermilion Bird นะครับ โอ้โห ผมว่ามันก็คือสุ่มส่วนลด 3 ครั้งแหละ เดานะครับ กิจกรรมนี้จะอยู่ประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ คือ 12 มกราจนถึง 25 มกรานะครับ ไปลดสูงสุดจนเหลือ 9 คูปองอ่ะ จาก 910 นะครับ สบายสบายอยู่แล้วช่อง Gor Or For ต้องได้แน่นอน ไป อ่านกติกาครับ ไม่ได้มีอะไรมากเลยทุกคน ชิลเลย ชิลจัดเลยนะครับ ก็คือสุ่มส่วนลด3ครั้งนะ เขาบอกว่าครั้งแรกเนี่ยจะได้ประมาณ 25%ต่อไปคือเฉลี่ยคือ 42 แล้วก็สูงสุดคือ 59 ถ้าลด 59%จริงๆ จะอยู่ที่ประมาณ 300 คูปองนะ 300 กว่าๆอ่ะ มาดูว่าเราจะเกลือหรือไม่เกลือนะครับ ไปเลยกดส่วนลดครั้งแรก 1 คูปองไป คูปองเนี่ย 1 ผมเริ่มต้นด้วย 13,251 นะครับ แล้วก็ก่อนไปสุ่มนะฝากร้าน Gor Or For ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจอ้อมใหญ่อ้อมน้อยนะแพมนี่โอเค ไปอุดหนุนกันเยอะๆได้นะครับ ไป 1 คูปองไปเลย โอ้โห 15%แต่ปกติอะผมโดนล็อกอยู่ประมาณแบบ 35 หรือ 45%น่ะ ประมาณนี้นะครับ ครั้งที่ 2 ใช้ไป 5 คูปองไปเลยเยอะๆเพื่อน เยอะๆ 40% happy โอเค ผมขอ 55%ผมแบบจะ happy มากๆฮะ ถ้า 45%ก็เกลือครับ ไป let's go โอเค 55%ตามคาดนะครับ ผมโดนไปในราคา 409 คูปองนะครับ กดซื้อไปก่อน โอเค 409 คูปองบวกกับอีกประมาณ 15 คูปองนะครับ เป็น 425 นะ โดยประมาณแบบ อันนี้คิดเร็วๆ สุดๆ นะครับ โอเค ได้มาแล้ว Elsu Vermilion Bird นะครับ เป็นนกไฟของเรานั่นเอง เสียไปก็มัน450 อะไรอย่างเงี้ยนะ กลมๆ นะครับ ไป เราไปรับแล้วรีวิวสกินกันเลยครับผม นี่ เดี๋ยวรอสกินเข้ากล่องจดหมายนิดนึงนะครับ ก่อนไปนะ เดี๋ยวแบบไม่ให้เสียเวลานะครับ เพราะว่าคลิปนี้ไม่มีการตัดต่อนะ เดี๋ยวขออนุญาตรีวิวสกินคร่าวๆของ Elsu ก่อนนะครับ Elsu เนี่ยมีประมาณหนึ่ง 10 skin นะครับ รวมร่างต้นนะ เอา skin ที่มีเอฟเฟกต์นะครับ นั่นคือ Jazz Lover นะครับ เป็นธีมวาเลนไทน์นะ คู่กับ Roxy นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น Hope Bane นะครับ เวลาซูมเนี่ยจะมีดวงตาอยู่ไกลๆด้วยนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ เป็นระดับ Miracle นะ นั่นคือ Dominic Creation นะครับ เอลสู่หุ่นยนต์ของเรานั่นเอง เสียงนี่แบบจู้จู้จู้นะฮะ เสียงแบบเพราะนะครับ ต่อไปเป็น Thorn Bird นะครับ นั่นคือ RPL ของเรานั่นเอง skin โปลีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเค ต่อไปเป็น Cloud Piercer นะครับ เป็น skin ที่ collab กับเกม HOK นะครับ นั่นแบบเอฟเฟกต์มันนั่นแหละ ultimate จริงๆนะ จัดเต็มสุดๆนะครับ ใน 699 นะ เวลามันลดก็จะวนมาขายนะครับ ไป เราไปรับกัน นี่ congratulations นะครับ ยินดีด้วยคุณได้รับ skin ใหม่ Elsu Vermilion Bird นะครับ ไปมีกรอบไหมเพื่อน 910 ไม่มีกรอบนะครับ แล้วดูทรงว่าจะไม่มีท่าวาร์ปด้วยนะครับ ไป เรามาดูกันเลย ซีนเปิดตัวครับผม โอ้โห เป็นแบบเหมือนแบบ ชุบโดนเหมือนพวกนกฟินิกซ์โดนชุบชีวิตนะฮะ โอ้โห นี่เป็นลูกซองนะฮะ มีชักหนึ่งทีนะครับ สวมใส่แล้วไปทดลองกันเลยจ้า โอเค โมเดลเนี่ยก็ ไม่ได้จัดเต็มอะไรมากมายนะฮะ ก็แบบเป็นผมขาวนะ แล้วก็มีแบบว่า เขาเรียกผ้าคีริ้วไม่ใช่ดิผ้าพันคอนะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตอัปเกรดนิดนึงนะครับ reset cooldown ถ้า warp มาดูกันครับ นี่มาดูแท็บก่อน แท็บเป็นแบบว่านกฟินิกซ์เหรอ ตัวหมุนๆคืออะไรอ่ะ นกว่ะ โอ้โห สวยจัดเต็มนะ โอเค ผมไม่แน่ใจผมไม่ได้ยินเสียงเว้ย โอเค มา skill 1เมื่อกี้ให้ดูไปแล้วนะครับ ต่อไปเป็น skill 2นะ ขออัปเกรดก่อน โอเค skill 2ครับ ลากกลับหลังนะ ฟืด แล้วก็ยิงไปครับ ยิงแบบไม่โดนก่อน เหมือนอะไรไปวะเนี่ย โอ้โห เป็นนกฟินิกซ์เนี่ยนะ ตอนเล็งอ่ะ แบบกลางปีกแล้วพิ้วกระสุนเป็นสีแดงๆครับ นี่ตอนเล็งเป็นนกฟินิกซ์ครับ โดนเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเสียงเป็นยังไงนะ ทุกคนฟังเอาเองเลยนะ เพราะว่า ผมไม่ได้ยินเสียงนะครับ มันอัดหน้าจอนะ อ่ะ โอเค แล้วก็ skill ดิสเซนเกะนะครับ โอ้โห มีนกฟินิกซ์มาประทับตลอดนะครับ พ่นไฟแล้วก็แบบบินกลับหลัง แม่กลับบ้านแล้วครับผม ทาวาร์ปดูทรงแล้วนะครับ ไม่มีแน่นอน นี่ เอฟเฟกต์เซเฟล่าออกมาอย่างนี้ โอ้โห เงาเงาครับ ทุกคนตามนั้นอ่ะ910มันก็แพงไปเปล่าถ้า910ราคาเต็มผมว่าแพงไปนะแต่ถ้า400เนี่ยก็ยังแอบแพงนิดหน่อยนะครับนี่ยิงธรรมดาครับ นะฮะโอเคผมไม่แน่ใจว่าเสียงมันยังไงนะ นี่โอ้โหเป็นแบบ กระสุนท่า2เนี่ยก็สวยใช้ได้นะครับส่วนท่า1เนี่ย ก็แอบชัดอยู่นะ แบบแก้แถบง่ายอ่ะโดนแก้ง่ายเหมือนกัน โอ้โหดูดิเป็นแบบ มันใหญ่อ่ะเนี่ยรอบๆเนี่ยยังเห็นนกอยู่เลยทุกคน อ่ะใครอยากเป็นเจ้าของใครเป็นเมน ก็จัดได้ครับแต่ว่าใครไม่เมนก็รอเดี๋ยวมันก็มาลดครับทุกคนนะไม่ต้องรีบโอเควันนี้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์กลับบ้านก็จะแนวคลิปถ้าเกิดมีการสุ่มก็จะประมาณนี้นะครับแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าจะมีไมโครโฟนหรือเปล่านะที่บ้านโอเค วันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับอย่าลืมมาอุดหนุนร้าน Gor Or For นะบ๊ายบาย